หน้าตาแม่ผมกับพ่อผมครับ ผมมอบบักถั่วให้เลยครับ แม่ก็ดีใจคักครับ นี่ ก็เลยให้แม่ซิมให้เบิ่งเลยครับ โอ้เพิ่นซึ้งหลายครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับ นี่ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพทุกท่านนะครับ ขออนุญาตบรรยายเป็นภาษาอีสานบ้านเกิดครับผม มื้อนี้กะสิพาพี่น้องมาเบิ่งผลงานชิ้นบัวแดงครับ นี่ครับผม ถั่วฝักยาว
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ครับ ดีใจหลายครับ หลังจากที่ผมประคบประหงมครับผม เป็นเวลา ห้าสิบสาม มื้อครับ ถ้าเทียบเป็นเดือนก็คือ หนึ่งเดือนกับอีก ยี่สิบสาม วันนะครับ ผมก็ดูแลยังกับลูกในไส้ครับพี่น้องครับ บ่ว่าสิเป็นการใส่ปุ๋ย การถอนหญ้า การให้น้ำ ดูแลเป็นอย่างดีครับ ปุ๋ยที่ให้ที่ให้นะครับก็สิมีขี้วัวครับ ปุ๋ยสูตรเสมอ ก็คือสูตร สิบหก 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 แล้วก็มีตัวเสริมนิดนึงครับ คือฮอร์โมนไข่ครับผม แล้วก็ฮอร์โมนนมสดนะครับ พวกนี้ก็สิฉีดบำรุงตอน อ่า เขาสิออกดอกพุ่นละครับ ส่วนยาไล่แมลงครับ ผมก็บ่ได้ใส่สารเคมีนะครับ ผมใส่แค่น้ำส้มควันไม้ครับผม นี่แค่นี้ก็เอาอยู่ละ แต่ว่าเราต้องฉีดถี่ๆจักหน่อยครับ มื้อนี้กะสิพาพี่น้องเก็บบักถั่วไปฝากมาม่าครับ หรือว่าแม่ผมนั่นครับ เพราะว่ารับปากเพิ่นไว้ว่าผลผลิตออกตอนใดกะสินำไปฝากท่านเป็นคนแรกครับผม เฮากะไปเก็บบักถั่วพร้อมกันเลยครับ ไปกันเลย บัดนี้ก็ขออนุญาตเก็บบักถั่วไปฝากแม่ก่อนนะครับ พี่น้องครับ ขอใช้เวลาแป๊บหนึ่งครับผม ไปเบิ่งกันเก็บบักถั่วเลยครับ ในการเก็บนะครับ ผมก็สิใช้วิธีการหมุนเอาครับ พี่น้องครับ บ่ได้เด็ดจาก อ่า ขวัญมันนะครับ หมุนเอาครับ ถนอมที่สุดแล้วครับ นี่หมุนเอาครับพี่น้อง คือสิได้กำใหญ่อยู่ดอกครับ คิดว่า ซิมมึงแล้ว หวานกรอบดีเป็น เป็นตาหน่ายครับ โอ้ ภูมิใจหลาย เฮาก็บ่แม่นลูกเกษตรโดยตรงเนาะครับ ก็เลยภูมิใจเป็นพิเศษ ผลผลิตที่ออกมาน่ะ เกินคำบรรยายครับพี่น้องครับ ไป บัดนี้เฮาก็มาหาแม่แล้วครับ บ้านแม่เป็นจั่งซี้ล่ะครับ เปิดประตูไว้ท่าเลยครับ นี่ เข้ามาแล้ว นี่แหละครับ หน้าตาแม่ผมกับพ่อผมครับ ผมมอบบักถั่วให้เลยครับ แม่ก็ดีใจคักครับ นี่ ก็เลยให้แม่ซิมให้เบิ่งเลยครับ โอ้ เพิ่นซึ้งหลายครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับ นี่ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมครับ ตั้งแต่ต้นจนจบ หากพ่อแม่พี่น้องมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์มาถามกันได้ครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์ครับ ถ้าใช่ให้กดแชร์ แต่ถ้าถึกใจอีหลีให้กดติดตามสิเป็นพระคุณอย่างสูงครับ ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ